สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับ โอ้ถ้าใครยังไม่นอนนะ แอดก็ยังไม่นอนเหมือนกันจ้า เพราะว่าคลิปน้องลิซ่ามีเพิ่มเติมจังหวะต่างๆมาแล้ว รวมถึงคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิปภาษาใบ้นะจ๊ะ ที่เราไม่สามารถสื่อสารกับน้องลิซ่าได้เพราะมันเงียบไปหมดเลยจ้ะ ล่าสุดนะครับต้องขอบคุณลลิสอัปเดตที่นำคลิปตัวนี้นะจ๊ะที่มีเสียงแล้วเนี่ยมาให้เราได้ฟังกันพร้อมกับแปลให้เราได้ฟังกันด้วยว่าน้องลิซ่าพูดอะไรกันบ้างนะครับ โดยเริ่มคลิปนะครับถามว่าเฮ้ยถ่ายคลิปได้ไหมพี่ลิซ่าน้องลิซ่าของเราก็น่ารักเสมออยู่แล้วเป็นกันเองอยู่แล้วน้องบอกถ่ายได้เลยค่ะ และน้องเนี่ยก็มีความสุขที่ได้เห็นมาสเตอร์นิมที่นั่น น้องบอกว่าน้องเนี่ยมาให้กำลังใจน้องมินนี่ จากนั้นน้องก็บอกว่าน้องจะกลับบ้าน <laughs> น้องเยอะไปไหมน้องจะกลับบ้านและรีบไปล้างตัวนะครับหรืออาบน้ำนั่นแหละ แล้วก็ไปดู Bruno Mars นั่นเองจ้า แล้วเชสเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของวิดีโอเนี่ยเขาก็ถามว่าแล้วเธอเนี่ยเลิกงานหรือยัง น้องลิซ่าก็แบบว่าฮะเลิกงานเหรอ หนูไม่มีสิ่งนั้นค่ะ แล้วน้องก็พูดต่อเลยว่าน้องเนี่ยต้องมีความรักกับน้องมองน้องหมา แล้วก็ต้องบอกลากับน้องมองน้องแมวน้องหมาด้วยอะไรแบบนี้ เพราะเป็นสติกเกอร์รูปเท้าน้องหมานั่นเองนะ ก็น่าจะมีการแบบกลับไปดูน้องมงน้องหมาน้องแมวก่อนที่บ้าน Air Family ปุ๊บ แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ไปดูพี่ Bruno Mars อย่างที่เราเห็นกันนั่นเองจ้ะสำหรับวิดีโอนี้ก็คือ นี่คือแปลแบบจริงๆจังๆนะ ส่วนก่อนหน้านี้ก็คือเป็นโมเมนต์ภายในคอนเสิร์ตนะจ๊ะ เออเอาแยกกันนิดนึงนะ ใครที่ยังไม่ได้ไปฟังนะจ๊ะก็ไปฟังกันได้ว่าน้องลิซ่าน่ะมีโมเมนต์อะไรแล้วมี react อะไรกับคอนเสิร์ตของ G-Idle นั่นเองนะครับ ส่วนอีก สอง วิดีโอตัวต่อมานั้นเป็นวิดีโอที่น่ารักมากๆ เห็นอารมณ์เต้ายืนอยู่หน้างานแล้วแบบว่า เฮ้ย ฉันรอฉันจะเข้าแล้วว่ะแล้วดูมีความหน้าแบบเด็กรอนานแล้วอยากดูคอนเสิร์ตแล้วอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกโมเมนต์นึงก็คือเข้าไปในคอนเสิร์ตก็จัดหนักจัดเต็มเต็มที่เลยค่ะ เต้นโยกไปโยกมากับผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆที่คนเนี่ยกำลังคิดว่าไม่น่าจะใช่พี่ manager นะแอดก็ส่องแล้วส่องอีกว่าเอ๊ะใครกันนะ เพราะว่าคลิปวิดีโอตัวแรกเนี่ยที่น้องลิซ่ายืนรอยื่นตั๋วเพื่อจะเข้าไปในงานเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เออไม่เห็นมีคนนั้นเลยนะที่มายืนข้างๆ แต่จะเป็นพี่บริการตัวโตๆใส่เสื้อสีขาวเนี่ยที่เราจะเห็นทั้งสองคลิปใช่ไหมแต่อีกคนนึงเนี่ยใครก็เดาได้ไม่กี่คนนะเพราะเพราะว่าพี่ชายในวงการของน้องลิซ่านั้นก็เยอะด้วยความที่น้องลิซ่ามีความเป็นกันเองมีความ boy ๆอยู่แล้ว cool ๆทำอะไรเปิดเผยต่อที่สาธารณะนะครับอย่างที่คอมเมนต์เพื่อนๆที่น่ารักในคอมเมนต์เข้ามากันนั่นเองก็ขอยืมคำเนี่ยมาพูดกันหน่อยเพราะว่ามันเป็นความจริงนะที่น้องลิซ่าเนี่ยเอ้ยไม่เห็นต้องปิดบังเลยก็ฉันเป็นเพื่อนเขาฉันไม่ได้คิดอะไรซะหน่อย ฉันก็แบบ cool ๆ boy ๆเผลอๆออกกับบอยแบนด์ทั่วประเทศเกาหลีอีกอ๋อน้องลิซ่าเราแต่งตัวยังไงก็ได้จะหล่อจะสวยน้องขายสินค้าได้หมดเพื่อสินค้าที่เป็นยูนิเซ็กนั่นเองจ้าอ่ะโยงเป็นเรื่องขายของก็เพราะว่าน้องลิซ่าของเราเป็นอะไรเป็นแม่ค้านั่นเองจะเป็นงานหลักส่วนเป็นศิลปินเป็นอะไรเป็นงานรองและตอนนี้ขอเดบิวต์เป็นนักท่องเที่ยวแล้วหนึ่งนะจ๊ะช่วงนี้นี่คือบินไปไหนก็เที่ยวไปทั่วประเทศนั้นเลยนะประเทศไทยออสเตรเลียแล้วก็กลับมาเกาหลีก็คือไม่อยู่นิ่งนะจ๊ะโดบอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นกระทิงแดงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆก็สามารถมาคาดเดากันได้ส่วนคนที่บอกว่าเฮ้ยถ่าย feed ไปใน Twitter แล้วมีคลิปเดียวก็ตอนนั้นมันมีคลิปเดียวแล้วก็แชร์กันเป็นหมื่นเป็นแสนนะจ๊ะตอนนี้ก็มีคลิปมาเพิ่มกันให้แล้วอย่าเพิ่งง้องอนกันไปนะจ๊ะอ่ะยังไงก็ไปดูกันยาวๆเลยสามคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้ดึกๆไม่รู้จะมีใครมาดูหรือเปล่าแอดก็ขอตัว say bye ไปนอนก่อนไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบุยบุย
어, Hi. 저 민니 응원하러 왔어요. 내리자마자 내리자마자 집 옮겨서 씻고 이제 Bruno Mars 보러 가야죠. 퇴근이요? 퇴근 없어요. 러브 데리러 가야 돼요. 아, 저 가야 돼요. 오케이.